สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสานพลังภาคีเครือข่าย เปิดเวทีถกผลกระทบระบบนิเวศด้านอาหาร ร่วมวางแผนตั้งแต่ต้นทาง มุ่งสร้างระบบเกษตรและอาหารที่ยั่งยืนค่ะ นายเศรษฐเกียรติกระจ่างวงรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวว่าน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญต่อความมั่นคงทางอาหาร เพราะเกือบ สองจุดห้า พันล้านคนทั่วโลก เผชิญวิกฤตขาดแคลนน้ำสะอาด ส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรและอาหารอย่างรุนแรง จึงมีแนวคิดที่ว่า Water is life Water is food Leave no one behind เนื่องในวันอาหารโลก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สหประชาชาติให้ความสำคัญทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้สานพลังสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และองค์การเกษตรและอาหารแห่งสหประชาชาติ จัดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องระบบเกษตรและอาหารที่ยั่งยืน อิม และ ดี สองพันสามสิบ เพื่อร่วมขับเคลื่อนการทำงานของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มุ่งเป้าให้เกิดระบบเกษตรและอาหารที่ยั่งยืนในอนาคต ดอกเตอร์นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วม ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส ได้กล่าวว่า สสส สนับสนุนให้เกิดการพัฒนาต้นแบบระบบอาหารที่ยั่งยืน โดยสานพลังภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เพื่อส่งเสริมการบริโภคอาหาร เพื่อสุขภาวะตลอดห่วงโซ่ ภายใต้วัตถุประสงค์หลัก สาม ข้อ คือ หนึ่ง ส่งเสริมให้เกิดความรอบรู้และบูรณาการความร่วมมือหนุนเสริมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะด้วยระบบอาหารที่ยั่งยืน ทั้งในภาวะปกติและภาวะวิกฤต สอง ส่งเสริมระบบตลาดอาหารปลอดภัยในชุมชน สร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือน ชุมชน และ สาม ขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ สื่อสารรณรงค์สังคม ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ ทั้งนี้ สสส พัฒนาต้นแบบระบบอาหารชุมชน เน้นให้ความสำคัญในการสร้างผลลัพธ์ทางสุขภาพอย่างก้าวกระโดดใน สาม ระดับดังนี้ หนึ่ง ระดับต้นน้ำ พัฒนาต้นแบบแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยอินทรีย์ เกิดผลผลิตตอบสนองความต้องการผู้บริโภค กระตุ้นเศรษฐกิจอาหารชุมชน สอง ระดับกลางน้ำ ส่งเสริมระบบการขนส่ง เชื่อมโยงผลผลิตและพัฒนารูปแบบการประกอบการ ให้เหมาะสมกับบริบทชุมชน วัฒนธรรม เกิดตลาดเขียว ตลาดชุมชน ตลาดเชิงสถาบันกว่า แปดสิบ แห่งทั่วประเทศ และ สาม ระดับปลายน้ำ สื่อสารความรอบรู้การบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะ พัฒนาทักษะและสร้างจิตสำนึกสู่วิถีการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ลดหวานมันเค็ม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาวะ ลดเสี่ยงโรคไม่ติดต่อ นำไปสู่การผลักดันนโยบายสาธารณะค่ะ
ครับเรื่องอาหารนี่ก็คงเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีพของเรานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยแล้วและทั่วโลกเองก็เจอปัญหาหลายเรื่องนะทั้งความเพียงพอของอาหารที่จะรับประทานนะครับซึ่งมันถ้าจะพูดถึงความเพียงพอเนี่ยมันต้องดูตั้งแต่ต้นทางของการผลิตมาเลยนะครับและตอนนี้นะครับมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนละนะเพราะว่าเราเจอ เจอผลกระทบทางด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเนี่ยเยอะมากนะครับอย่างเช่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกที่ร้อนขึ้นน้ำท่าที่ขาดแคลนนะครับมันจะส่งผลกับการผลิตในระดับต้นทางนะครับบางทีเราอาจจะไม่เห็นความสำคัญนะแต่ตอนนี้ข้อมูลมันเริ่มชี้ชัดแล้วว่าเราได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็น พืชพันธุ์ที่มาปลูกเนี่ยก็ต้องเลือกที่มันสามารถทนแล้งได้นะครับหรือบางทีเจอสภาพของน้ำกร่อยน้ำเค็มที่ลุกเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับยิ่งทำให้พืชเองเนี่ยไม่สามารถที่จะปลูกแบบพันธุ์ปกติได้นะครับแล้วก็เรื่องอาหารเรื่องน้ำท่าอย่างอื่นที่จะเข้ามานะครับที่จะให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตและการเพาะปลูกของเกษตรเนี่ยนะครับนะก็กำลังเกิดปัญหานะฮะทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราเรามีการจัดประชุมหารือกันนะครับที่จะ แก้ปัญหานี้ ให้เห็นในเชิงระบบต้องทำอะไรบ้างนะครับดูตั้งแต่ต้นทางจนถึงอาหารที่จะกินเข้าไปในของแต่ละคนครับถ้าพูดง่ายๆที่สุดทุกคนเข้าใจเลยก็คือการบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะฮะตอนนี้คนไทยเราเนี่ย กินอาหารอาจจะไม่สมดุลนะครับมีส่วนหนึ่งยังผอมอยู่ส่วนใหญ่ก็ก็น้ำหนักเกินนะฮะกินบริโภคซึ่งในนี้ต้องมาดูทั้งปริมาณที่กินและก็ส่วนผสมที่กินนะไม่ว่าจะเป็นหวานมันเค็มนะครับซึ่งบริโภคในอัตราที่สูงทำให้ร่างกายเราเนี่ยก็รับสารอาหารที่เกินแล้วก็มีนำไปสู่โรค เอ็น ซี ดี นะฮะซึ่งเป็นปัญหาสามในสี่ที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตปัจจุบันนะครับในส่วนหนึ่งก็คือบางคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ยังเข้าไม่ถึงอาหารเนี่ยนะครับก็ยังขาดแคลนอาหารอยู่นะครับก็อาจจะทำให้เจริญเติบโตได้ไม่สมวัยนะฮะในใน part เรื่องโภชนาการเนี่ยก็เป็น part ใหญ่ที่เราต้องมาเร่งทำงานนะฮะให้ความรู้นะฮะขับเคลื่อนนโยบายกฎหมายนะครับมาช่วยแต่ตรงกลางนะฮะตรงกลางคือการเชื่อมระหว่าง ฝั่งผลิตนะฮะฝั่งผลิตและฝั่งที่คนจะเข้าถึงอาหารได้เนี่ยคือการมีตลาดมีการเข้าถึงอาหารที่เพียงพออันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้อง มาเร่งดูนะฮะทำไงให้ตลาดเนี่ย เชื่อมกันได้ระหว่างผู้ผลิตเองกับ ผู้บริโภคโดยตรงเพื่อลดราคาลงราคาที่เป็นธรรมนะฮะเข้าถึงอาหารที่ดีสุขภาพนะครับแต่ต้นทางเนี่ยฮะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่แล้วคือเรื่องความมั่นคงทางอาหารเราจะทำไงให้ประเทศเราเนี่ยมีอาหารที่เพียงพอวัตถุดิบที่เพียงพอทั้งกินในประเทศนะฮะและส่วนหนึ่งแล้วก็ส่งออกเพราะอย่างที่ประเทศไทยเราเป็นครัวโลกนะครับเราต้องมาดูตั้งแต่เรื่อง พื้นที่เพาะปลูกนะครับแล้วก็เกษตรกรซึ่งตอนนี้เกษตรกรเราก็ถือว่าเราขาดแคลนนะฮะเพราะว่าเราอยู่ในสังคมผู้สูงวัยนะครับนะฮะและเด็กรุ่นใหม่เองตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีความสนใจที่จะมาทำอาชีพเกษตรกรนะฮะซึ่งเราก็ต้องมา ปรับโฉมการทำงานใหม่ว่าจะใช้เทคโนโลยีแบบใหม่นะครับมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามา ทำเกษตรนะฮะแบบใช้เทคโนโลยีแบบที่ ลดต้นทุนนะฮะลดแรงงานอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ต้องต้องมาดูฮะเรียกว่าพืชพันธุ์ เราจะทำยังไงให้มีความหลากหลายนะครับการใช้สารเคมีจะใช้หรือไม่ใช้นะครับซึ่งก็แน่นอนวิทยาศาสตร์ก็ต้องบอกว่า ก็ควรจะใช้ให้น้อยที่สุดนะครับนะครับ พวกนี้ครับเราต้องมาดูที่ต้นทางเพื่อจะทำไงให้มันส่งต่ออาหารนะที่เป็นวัตถุดิบเข้ากระจายให้ถึงมือคนตามความต้องการของคนและคนบริโภคก็เจริญเติบโตสมวัยถ้าในแง่ของความเพียงพอของการอาหารเนี่ยเรายังไม่ถึงวิกฤตนะฮะเพราะเรายังไงเสียเราพื้นที่เราเยอะเรามีการเพาะปลูกเนี่ยประเทศคนของเราเนี่ยได้รับประทานอาหารแน่นะครับแต่ในแง่ของเอ่อการรับประทานนั้นเนี่ยมันจะดีกับสุขภาพหรือไม่นะราคาเป็นยังไงเข้าถึงได้หรือไม่อันเนี้ยประเทศไทยเราเจอปัญหาอยู่ครับ